สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมเป็นสกินฟรีนะคะ เป็น paint สีปาร์ตี้ฟูลมูนซึ่งกิจกรรม paint สีปาร์ตี้ฟูลมูนเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 สกินนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะว่าสกินไหนเนี่ยน่าเก็บแล้วก็น่าคุ้มนะคะว่า <laughs> สกินไหน ส่วนตัวนะเราคิดว่าเราขอยกให้เป็นตัวอีชานะคะ เป็นอีชานะก็จะเป็นสกินนี้นะคะ เป็นคล้ายๆฮาโลวีนก็สามารถเอาสกินอีชาตัวฮาโลวีนเนี่ยไปเล่นได้นะคะอ่ะ ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะช่วยกันกด <laughs> ติดตามนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ กดติดตามช่วยกันไป 100,000 sub ด้วยกันนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะ support เรานะคะไป 100,000 sub กัน 100,000 sub ก็คือเดี๋ยวเราแจกของนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแจกอะไรเดี๋ยวก็รออีกทีนะคะน่าจะอีกนานเลยโกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย แล้วก็จะมีเป็นสกินตัว เราคิดอยู่นะว่าสกินตัวไหนมันคุ้มนะคะ ตามที่เรามองนะ ก็จะเป็นสกินตัว support เหมือนกันนะคะ จะอยู่กันที่ตัวเอ็กเนียลนะคะ เราคิดว่าสกินนี้คุ้มมาก นี่นะคะ อุ้ยสกินนี้เรายังไม่มีพอดีเลยเป็นสกินแบบImperial นะคะ เป็นสกินที่หรูหราฮาราจูกุมากโอเคค่ะ เป็นสกินที่หรูหราหรูใจมากนะคะ ทุกคนคือเราชอบมาก คือสกินนี้ชอบมาขายในราคา 59 คูปอง บางทีก็มาให้สุ่มใน Royal Pass อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับสกินไปพร้อมๆกันนะคะ อาจจะมากิจกรรมก็อาจจะมาช้าหน่อยนะ พอดีก็ หลงๆลืมๆ เพราะว่าแบบใช้ชีวิตนะคะ ใกล้ช่วงสงกรานต์ละวางแผนชีวิตอะไรทุกอย่างนะคะแต่อีกหลายวันอยู่นะ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เป็นรับสีเนี่ยนะคะ เราต้องรับสีก่อนนะ เพื่อนำไป paint นะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็จะมี login เนี่ยก็จะได้ถังสี 20 ใช่ไหม แล้วก็เลน่า5จัดอันดับนะคะ ก็ได้ไปอีก 10 แล้วก็ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะ ก็จะมีดอกกุหลาบตรงข้างเป็นดอกกุหลาบมิตรภาพของเราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำการกดใช้ไปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนพอเรากดใช้ไปมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ว่าเราเนี่ยอยากจะสานสัมพันธ์มิตรภาพกับใครนะคะ สมมติว่าเราจะสานสัมพันธ์กับมิตรภาพคนนี้นะ จริงๆคือมันเป็น ID เราเองแหละ ประมาณนี้นะคะ พอเราสานสัมพันธ์เสร็จแล้วเราก็ไปกดรับไอ ตรงถังสีเพิ่มอีก 5 นะคะ มาประมาณนี้นะ ก็กิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เมษายนจนถึงวันที่ 26 เมษายนก็ถือว่านานอยู่นะ ซึ่ง คือจริงๆอะ วาด 16 ครั้งมันก็จะปลดล็อกเป็นสกินถาวรกันไปเลย ตามนั้นนะคะ เราแนะนำสกินที่มันคุ้มค่าไปละ สำหรับสี paint นะคะ แล้วก็ต้องใช้ 15 ถังสีตรงนี้นะ ปาดเพื่อทำให้ภาพวาดสมบูรณ์ปุ๊บ แล้วก็ ปาสีไป แล้วเราก็จะได้เป็นภาพวาด อันนี้คือขึ้นมาอย่างเนี้ย อันนี้คือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทุกคน โอเคค่ะ มันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม แล้วก็ต้องวาดอีก 4 ครั้งนะคะ ตามที่ขวามือมันขึ้นมา โอเคมา โดยแต่การวาดแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้ 15 หรือเปล่า เนี่ย สีสำหรับ paint คูณ 15 นี่นะคะ เราก็ paint ไป ตอนนี้เราเหลืออยู่ 5 ถังสี มา อันนี้ก็คือ paint เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้คือจำนวนพู่กันหมดแล้ว แล้วก็ถ้ามันหมดแล้วใช่ไหม แล้วก็ มาตรงนี้นะคะ เลือกพู่กันลำดับต่อไปเนี่ยนะคะ เพื่อทำการ paint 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 ต่อไปด้วยนะ เพราะว่า จะแจก <laughs> สกินฟรีค่ะ เป็น paint สีปาร์ตี้ฟูลมูน คือมันแจกสกินฟรีไง แล้วก็มาทำภารกิจตรงนี้นะคะ เพราะภารกิจมันอีกยาว เราคิดว่าทุกคนอาจจะก็ได้รับสกินถาวรกันแน่นอน มาทำการเมื่อทำการวาด 2 ครั้งจะได้เป็นมิตรภาพมาวาด 4 ครั้งได้ rune วาด 6 ครั้งนะคะ จะได้เป็นสกินตัวลาวิลแบบเช่าเนี่ยนะคะ 3 วัน 9 ครั้งจะได้เป็นลูกแก้ว ลูกแก้วน่าจะ 1 ลูก แล้วก็จะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงด้วยนะคะ วาด 12 ครั้งคัมภีร์ขั้นสูง 5 ชิ้น โอเคค่ะ ดีมากสายฟรี แล้วก็วาด 16 ครั้งนะคะ จะได้เป็นสกินถาวร น่าจะเป็นแบบเลือกรับนะ แต่ต้องปลดล็อกวันที่ 14 นะคะ สงกรานต์เมษายนนี้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับ สกินฟรีกันนั่นเอง <laughs> คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV ใหม่ๆนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดอะไรต่างๆนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description ได้เลย ก็จะมีแบบเล่นเกม ซื้อขายรหัส ROV คูปองอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ